วิดีโอ
ครับแล้วก็จะขอเรียนเชิญท่านสัสดีอำเภอหนองบุญมากเรานะครับให้ความรู้ช่วงนี้ ครับรับทหารเยอะไหมปีหน้าคาดว่าน่าจะเยอะกว่านี้นะครับไปช่วยกันนะครับไปช่วยกันรอบๆชายแดนเรามีปัญหาแล้วก็รายละเอียดต่างๆครับงั้นก็เรียนเชิญท่านสัสดีอำเภอหนองมากได้กล่าวพบปะพูดคุยเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับท่านกำนันครับ ญาติครับผมร้อยเอกสุรเสกมงคลครับสดีอำเภอหนองมาก ประชาสัมพันธ์ชี้แจง น้องลงบัญชีทหารครับผมส่งบัญชีรายชื่อชายไทยให้ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้แจ้งให้น้องมาลงบัญชีทหารนะครับ เกิด สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับใครยังไม่รับ รายชื่อไหมครับ ในพื้นที่ที่ที่ส่งไป ครับคือเกิดท่านหนึ่งมาลงบัญชี เกิดสี่แปดมารับหมายเรียกน้องที่เกิดสี่แปดถ้าจะทำผ่อนผันก็ให้มารับหมายเรียกโดยด่วนครับเพื่อจะทำเรื่องผ่อนผันนะครับ เดี๋ยวพอดีทางคณะมาแล้วก็จะแค่นี้ครับถ้ามีอะไรก็มาประสานผมได้หรือผู้นำได้นะครับผมครับขอบ
ท่านวิโรจน์น้ำหอมผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสัมมาชีพชุมชนค่ะ ท่านพัฒนาการอำเภอ หนองบุญมากท่านสุพัฒน์ยงกุลค่ะ ท่าน นายกยอดยิ่งยง นายนายนายกยงยุทธยอดยิ่งยงขออภัยค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบุญนาคค่ะ ท่านบัณฑิตเกียรติจตุรงค์นะคะสาธารณสุขอำเภอหนองบุญมากค่ะ ร้อยเอกสุรเสกมงคลสัสดีอำเภอหนองบุญมากค่ะ นายวีรศักดิ์ศรีชัยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอหนองบุญมากค่ะ นางจตุรงค์วงศ์สุนทรหัวหน้าเกษตรอำเภอตำบล หนองบุญนาคค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มาวันนี้เป็นนักวิชาการสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ และคณะเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจแห่งชาติค่ะ เป็นนายสมบัติธีระธนตระกูลนะคะกำนันตำบลหนองบุญนาคนะคะ แล้วก็นายนิธิพลประสาทหินพิมายประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลหนองบุญนาคค่ะ ทีมสอบตหนองบุญมากค่ะ แล้วก็ทีมผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองบุญนาคค่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะขออนุญาต ดำเนินการเลยนะคะ ลำดับแรกค่ะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและเปิดกลวยกระทงดอกไม้เรียนเชิญค่ะ ทุกท่านยืนขึ้นค่ะ
ก็ได้รับสิ่งของบริจาคจากพระคุณเจ้าอะไรก็มาเยอะแยะมากมายนะคะที่เป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะเพื่อที่จะมาให้ครัวเรือนนะคะที่ประสบปัญหาที่อยู่ในเป้าหมายของครัวเรือนยากจนเนี่ยนะคะได้ใช้บริโภคนะคะแล้วก็อีกอย่างที่เป็นเรื่องสำคัญที่คนหนองบุญมากคนอำเภอหนองบุญมากเองนะคะให้ความสำคัญก็คือเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะต้องต้องได้ได้นอนนะคะนอนหลับสบายด้วยนะคะเขาจะได้มีกำลังมีแรงนะคะที่จะไปประกอบอาชีพวันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ที่ได้มีโอกาสแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกภาคส่วนนะคะของตำบลหนองบุญมากนะคะที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็ทำให้เกิดกิจกรรมแบบนี้เป็นหลังที่ห้าหลังที่หกนะคะแล้วก็คิดว่าคงจะมีหลังอื่นๆอีกต่อไปนะคะเพราะว่าดูจากฐานข้อมูลแล้วเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้ว่าพี่น้องเนี่ยนะคะไม่ไม่เฉพาะบ้านที่ที่ไม่มีที่อยู่เลยแต่เรื่องของการซ่อมใช่ไหมคะมีการซ่อมมีการปรับปรุงแล้วก็มีการสร้างให้ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะก็ต้องขอชมเชยในส่วนของของตรงนี้แล้วก็ให้กำลังใจนะคะโดยเฉพาะ นายสมบัตินะคะธีรัตนตระกูลนะคะซึ่งเป็นประธานกองทุนแก้ไขปัญหาความยากจนตำบลหนองบุญมากแล้วก็ผู้นำทุกท่านนะคะที่ได้เสียสละนะคะในการทำหน้าที่นะคะสมกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรราชสีห์นะคะคือบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนในในหมู่บ้านในพื้นที่ที่ที่เราดูแลแล้วก็ได้รับความไว้วางใจนะคะจากพี่น้องประชาชนนะคะที่จะเลือกเรามาเป็นผู้นำนะคะในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ท่านทั้งหลายนะคะได้เสียสละกำลังกายนะคะแล้วก็กำลังใจนะคะโดยเฉพาะกำลังทรัพย์นะคะสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ให้เกิดการแก้ไขปัญหานะคะของชุมชนนะคะโดยหลักการการพึ่งตนเองเป็นสำคัญนะคะแล้วก็เสริมสร้างความเข้มแข็งนะคะโดยเฉพาะความเข้มแข็งของพี่น้องประชาชนของตำบลหนองบุญมากให้ยั่งยืนต่อไปนะคะซึ่งขอให้การดำเนินการครั้งนี้นะคะสำเร็จลุล่วงนะคะตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการนะคะ บัดนี้นะคะได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะดิฉันก็ขอเปิดกิจกรรมซ่อมสร้างบ้านเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตครัวเรือนยากจนหลังที่ห้าแล้วก็หลังที่หกของกองทุนแก้ไขปัญหาความยากจนของตำบลหนองบุญมากนะคะตามโครงการแก้จนคนบุญมากนะคะโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานในพิธีเพื่อเป็นการขอบคุณอีกครั้งหนึ่งดังๆค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของอารายงานผู้บริจาคนะคะในวันนี้นะคะจะมีน้ำดื่มนะคะข้าวสารนะคะแล้วก็เป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะ ของจากสหกรณ์หนองบุญมากนะคะมามอบให้กับครัวเรือนนะคะขอเชิญท่านประธานแล้วก็ ครัวเรือนแขกผู้มีเกียรติทั้งหน้าส่วนนะคะร่วมถ่ายรูปบริเวณที่ อนุโมทนาสาธุร่วมกันค่ะ แล้วก็เรียนเชิญท่าน นายกนะคะเป็นตัวแทนในการมอบนะคะ คุณยายนกกระลิงและก็คุณยายสายสุนี คุณยายเข้าไปข้างในเลยก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะต่อไปเป็นของ นายนิติพลปราสาทหินพิมายนะคะบริจาคเป็นปูนสิบลูกค่ะ ขอเชิญถ่ายภาพร่วมกัน เดี๋ยว มีเป็น ป้ายนะคะ
สองสองหลังนะครับหลังละสิบลูกนะครับ
ค่ะลำดับต่อไปเป็นจาก คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอหนองบุญมากนะคะมอบเป็นเมล็ดพันธุ์ผักค่ะ ให้กับทั้งสองครัวเรือนเลยนะคะ ค่ะลำดับต่อพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ
ขอเชิญทุกท่านนะครับตั้งจิตตั้งใจกล่าวคำถวายผ้าป่า ผ้าป่า กองทุนแก้จนสร้างบ้าน ทุกท่านพร้อม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตปังสุกุลจีวรานิ สัปปริวรานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิปังสุกุลจีวรานิสัปปริวรานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าป่า สร้างบ้าน แก้จน
ตำบลหนองบุนนาก
พร้อมกับจตุปัจจัย ขอน้อมถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าป่ากองทุนแก้จนสร้างบ้าน ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขและความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นการละงานเทิน
สาธุ
ประเคนนะครับ สาธุพร้อมกัน สาธ
สาธุสาธุ
ุ
อืม <laughs> โมทนา
ค่ะ
เอาเอาเก้าอี้มาให้ยายแกนั่งหน่อย นั่งยายเดี๋ยวยายนั่งเก้าอี้อะไรยายนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้เลย นั่งนั่งข้างๆกัน นั่งฝั่งนู้น ประมาณสักสามร้อยเมตรครับ